สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสื่อกลางแชร์ข่าวจริงนะคะ พบกันวันนี้วันที่ 21 สิงหาคม 2563 ค่ะ พบกันทุกๆวันเลยนะคะ กับการอัปเดตข่าวสารดีๆค่ะ วันนี้นะคะมีข่าวสารเกี่ยวกับโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะคะ มาอัปเดตให้กับทุกท่านได้รับทราบค่ะ เราเที่ยวด้วยกันนะคะ เคาะเพิ่มสิทธิพัก 10 คืน ค่าตั๋ว 2,000 บาท รายละเอียดมีอะไรบ้างนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันได้เลยค่ะจากที่ประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจจากผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดนะคะ หรือศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจวงเล็บสบสนะคะ พร้อมด้วยสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติค่ะ ร่วมกันแถลงข่าวระบุเห็นชอบปรับปรุงมาตรการโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะคะ ที่ปัจจุบันมีการใช้สิทธิ์ไปเพียง 664,000 คืนค่ะ จากทั้งหมด 5 ล้านคืนค่ะ จึงมีการเสนอให้ขยายสิทธิ์เดิมนะคะ จากคนละ 5 คืนเป็น 10 คืนค่ะ และขยายการสนับสนุนตั๋วเครื่องบินในการเดินทางจาก 1,000 บาทนะคะ ต่อคนเป็น 2,000 บาทต่อคนค่ะ เพื่อกระตุ้นการเดินทางระยะไกลมากขึ้น และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ จะมีการปรับปรุงรายละเอียดของมาตรการให้บริษัทตลาดหลักทรัพย์เข้ามาร่วมโครงการนี้ด้วยค่ะสำหรับหน้าเว็บไซต์นะคะ เราเที่ยวด้วยกันนะคะ ระบุว่ามีการลงทะเบียนใช้สิทธิ์จองที่พักเพียง 700,000 กว่าสิทธิ์เท่านั้นค่ะ จำนวนสิทธิ์ที่พักเหลือนะคะ 4,320,109 สิทธิ์ค่ะ และใช้สิทธิ์ตั๋วเครื่องบินนะคะ ประมาณ 100,000 สิทธิ์เท่านั้น จำนวนสิทธิ์ตั๋วเครื่องบินที่เหลือนะคะ 1,996,562 สิทธิ์ค่ะ นอกจากนี้นะคะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ ยังมีรายงานข้อมูลณวันที่ 17 สิงหาคมนะคะ พบว่าประชาชนลงทะเบียนร่วมโครงการนี้ 4.62 ล้านคนค่ะ มีโรงแรมและก็ที่พักลงทะเบียนรวมนะคะ 6,943 แห่งค่ะ ร้านอาหารนะคะ 60,273 ร้านค่ะ และผู้ประกอบการโอท็อปนะคะ 1,058 แห่งค่ะ มีการใช้สิทธิ์นะคะ โรงแรมทั้งสิ้น 544,373 คืน มูลค่าห้องพักนะคะ ที่จองทั้งหมด 1,622 ล้านบาทเท่านั้นเองค่ะ แรกเริ่มนะคะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ ตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะมีประชาชนมาใช้สิทธิ์จองโรงแรม 5 ล้านคืนค่ะ แต่ตอนนี้พบว่าการใช้สิทธิ์เข้าร่วมเพียง 5.5 แสนคืน หรือประมาณ 10% เท่านั้นค่ะ และยังครอบคลุมเฉพาะจังหวัดรอบๆกรุงเทพมหานครเท่านั้นค่ะ ดังนั้นที่ประชุมนะคะ จึงมีมติให้ขยายสิทธิ์การจองห้องพัก และขยายวงเงินค่าตั๋วเครื่องบินดังกล่าวนะคะ โดยคาดว่าจะเสนอให้ครม.พิจารณาอนุมัติได้ในสัปดาห์หน้าค่ะ สำหรับโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะคะ เป็นโครงการที่ทางรัฐบาลออกมาค่ะ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ ให้ฟื้นฟูมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ปรากฏว่าเพิ่งสำเร็จไปแค่ 10% เท่านั้นเองนะคะ ทางครม.ก็จะต้องพิจารณาและก็ปรับแผนใหม่ค่ะ เพื่อช่วยเหลือพี่น้องภาคการท่องเที่ยวนะคะ ให้ดียิ่งขึ้นนะคะ ก็หวังว่านะคะคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะคะที่กำลังตามหาข้อมูลอยู่นะคะใครนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องนะคะรบกวนช่วยกดติดตามด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำช่องค่ะสำหรับครั้งหน้านะคะจะมีข่าวสารอะไรมาอัปเดตนะคะฝากติดตามเป็นกำลังใจกด Subscribe ช่องไว้นะคะจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆค่ะก็ขอให้พี่น้องคนไทยนะคะผ่านพ้นวิกฤตแบบนี้ไปด้วยกันทางช่องขอเป็นกำลังใจให้นะคะครั้งหน้าจะมีข่าวสารอะไรมาอัปเดตนั้นฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขในทุกๆวันเลยค่ะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ